Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down.
แล้วตกลงคดีนี้เป็นยังไงบ้าง
ผู้ตายเนี่ยนะ ผู้ตายเนี่ยตายตอนสิบโมง สภาพศพเนี่ยถูกแขวนคอให้เหมือนกับการฆ่าตัวตาย แต่ตรงแขนของศพเนี่ยมีรอยช้ำเหมือนถูกลากอยู่ ซึ่งมันเหมือนจะมีอะไรเนี่ยมากกว่าที่เราเขียนไว้แน่นอน
อืม แล้วผู้ต้องสงสัยล่ะ
ผู้ต้องสงสัยคนที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าเบค เป็นพี่ชายของผู้ตายอายุประมาณยี่สิบปี ทำงานเป็นช่างซ่อมรถ ต้องคอยดูแลพ่อแม่ที่แก่เนี่ยคนเดียว และต้องดูแลน้องเล็กสุดที่ป่วยทางจิตอีก
ผู้ต้องสงสัยคนที่สองอะ
ผู้ต้องสงสัยคนที่สองเนี่ยชื่อว่าไทม์ เป็นน้องเล็กสุดอายุเพียงแค่สิบหกปี ป่วยทางจิต เคยมีประวัติการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเคยทำร้ายพี่ชายคนโตคนเนี้ยจนต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วคิดว่าใครเป็นคนร้ายอะในสองคนเนี้ย
ก็น่าจะน่าจะเป็นน้องเล็กสุด
เหรอ แล้วก็หลักฐานที่อยู่ในเหตุการณ์ล่ะ มีอะไรบ้าง
หลักฐานเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมีน้อยชิ้นมาก อย่างชิ้นแรกเนี่ยเป็นเข็มขัดสีดำเพียงแค่หนึ่งเส้นที่เอาไว้ผูกคอผู้ตายในที่เกิดเหตุ และชิ้นที่สองเนี่ยเป็นร่มที่เราเจอในมือผู้ตาย
หลักฐานมัดตัวคนร้ายเนี่ยน้อยชิ้นมาก ยังไงก็ต้องมีการสอบถามผู้ต้องสงสัยซะก่อนอะแล้วตกลงนัดไว้กี่โมงอะ
ก็นัดไว้วันจันทร์ตอนเช้า
พรุ่งนี้ตอนเช้า
ใช่
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน
อืม
ยังไงคดีนี้เราก็ต้องปิดให้ได้
อือฮึ
สวัสดีครับ เชิญนั่งเลยครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ ผมอยู่ที่ลานจอดรถครับ
รอพี่ชายกลับมาครับ
เรื่องพ่อแม่กับน้องชายครับ
น่าจะเรื่องที่เขาด่าผม
เข็มขัดอะเหมือนเคยเห็น แต่ไม่น่าใช่ของเขาครับ
แต่รอบนั้นเหมือนจะเป็นของเขานะครับ แต่เขาก็ให้คนอื่นไปแล้วครับ
มากครับ
ไม่นะครับ
ไม่ครับ
Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะไอ้สะดุ้งเต้นนะเนี่ย โอเค แล้วตกลงคดีนี้เป็นไงบ้าง
กูต้องพูดเลยใช่ไหม
โจ หนึ่ง
สภาพศพเนี่ยนะ ตายตอนเวลาสิบโมง ซึ่งเป็นการแขวนคอ เหมือนจะเป็นการทำให้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมบทไอ้ฉัน
สั้น
สภาพศพเนี่ย ตายตอนเวลาสิบโมง ต้องดูแลน้องเล็กสุดที่ป่วยทางจิตอีก
อืม แล้วผู้ต้องสงสัยคนที่สองอะ
พูดตรง ที่สองเนี่ย ชื่อว่าไทม์เป็นน้องเล็กสุด อายุเพียงสิบหกปีเท่านั้น ป่วยทางจิตมีประวัติเคย ซึ่งครั้งนี้เนี่ย หลักฐานที่เกิดในที่เกิดเหตุ โอ้ย
แล้วตกลงคิดว่าใครเป็นคนร้ายอะในสองคนเนี้ย
ก็น่าจะเป็นน้องเล็กสุด
เพราะว่าอะไรอะ
เพราะว่า ไม่มีในบท
ผมอยู่ที่ยัน
เดี๋ยวก่อนนะคือเงามันเห็นนั่นอะ
อืม
ไม่เงาที่ขยับอยู่เห็นในสัน
เอาเข้ามา
สวัสดีครับ บอกรัก
ไม่มีใครสังเกต
สอง
เสียทีครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เมื่อกี้ ไม่หลังกล้องของมึงเลย ไม่ต้องมาอะไรหรอก